อย่ายอมให้ใครปฏิบัติตัวไม่ดีกับคุณ เพราะคนอื่นไม่มีสิทธิ์ทำแบบนั้น ไม่เช่นนั้นพวกเขาจะไม่หยุดขยี้เท้าคุณ ดีไม่ดีพวกเขาอาจจะเหยียบคุณจมดิน แล้วฝังคุณลงไปลึกๆด้วย ถึงอย่างนั้นการมีเสน่ห์และบุคลิกที่แข็งแกร่งเหมือนแมว ของคุณนั้นแตกต่างไปจากการเหยียบย่ำคนอื่นเพื่อบังคับให้ผู้คนยอมรับในตัวคุณ แมวครองอาณาเขตของมันโดยไม่เบียดเบียนเพื่อนบ้าน แต่มันจะไม่ทนหากมีใครลุกล้ำเข้ามา มันแสดงจุดยืนอย่างเงียบๆ แมวไม่ได้ทำตัวเผด็จการ แต่ก็ไม่ยอมให้คนอื่นมาเหยียบย่ำเช่นกัน จงรู้วิธีที่จะแสดงจุดยืนอย่างสงบ และปกป้องพื้นที่ของคุณทันทีที่ถูกลุกล้ำ คุณไม่ใช่คนที่ยอมให้ใครมาเหยียบย่ำได้ คุณไม่ควรให้ความเชื่อใจกับใครก็ได้ ทั้งยังไม่ควรผลีผลามเปิดประตูต้อนรับคนอื่นให้เข้ามามีผลต่อความรู้สึก หรือชีวิตของคุณอย่างเต็มที่ในทันที จงใช้สัญชาตญาณกับผู้คนที่คุณพบเจอ แล้วคุณจะไม่ผิดหวัง และทันทีที่รู้สึกว่าอีกฝ่ายคือคนที่ใช่ ไม่ว่าจะในด้านมิตรภาพหรือความรัก อย่าปล่อยให้ความกลัวและความไม่เชื่อใจมาปิดกั้นคุณจากความสุข การเรียนรู้ที่จะควบคุมคำพูดของตัวเองยังช่วยให้คุณรักษาระยะห่างกับผู้อื่นได้เล็กน้อย และเก็บความลับเล็กๆในชีวิตของคุณเอาไว้ คุณต้องจริงใจก็จริง แต่คุณไม่จำเป็นต้องเปิดเผยทุกอย่างกับทุกคนตลอดเวลา นั่นก็เพื่อปกป้องตัวคุณจากพวกชอบนินทาที่แสนร้ายกาจ